เคยรู้สึกไหมคะ ว่ามีบางครั้งในชีวิตที่เราได้รับมรดกบางอย่างมา ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่เป็นความฝันของใครสักคน เป็นเจตนารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ของคนที่เราเคารพรักยิ่งกว่าชีวิต อาจเป็นกิจการของครอบครัวที่พ่อแม่สร้างมากับมือ อาจเป็นคำสอนสุดท้ายของอาจารย์ที่ฝากฝังเราไว้ หรืออาจเป็นเพียงคำมั่นสัญญาที่เราเคยให้ไว้กับใครสักคนใต้แสงดาว มรดกชิ้นนั้นคือเกียรติยศ คือแรงผลักดัน คือเข็มทิศนำทางชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน มันก็คือโซ่ตรวนที่หนักอึ้งที่สุด คือภูผาขนาดมหึมาที่กดทับอยู่บนบ่าของเราตลอดเวลา วันนี้เราจะมาเดินทางไปกับเรื่องราวของบุรุษผู้หนึ่ง ที่แบกรับมรดกและความฝันของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุคเอาไว้ เรื่องราวของเขาคือตำนานแห่งความภักดีที่น่าชื่นชม และในขณะเดียวกันก็เป็นโศกนาฏกรรมแห่งความดื้อรั้นที่น่าเศร้าใจ เรื่องราวของบุรุษนามว่า เกียงอุย เรื่องราวของเกียงอุยไม่ได้เริ่มต้นในอาณาจักรจกก๊กที่เรารู้จัก แต่เริ่มต้นขึ้นในแผ่นดินของศัตรู ในเมืองเทียนสุยแห่งวุยก๊ก เกียงอุยในวัยหนุ่ม คือบุรุษผู้มีสติปัญญาล้ำเลิศ วรยุทธ์เป็นที่เลื่องลือ มีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง จนได้รับสมญานามว่าบุตรกิเลนแห่งเสเหลียง เขารับราชการเป็นนายทหารชั้นผู้น้อย แต่ประกายแสงในตัวเขานั้นเจิดจ้ายิ่งนัก และแล้วโชคชะตาก็นำพาให้เขาได้มาพบกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การเผชิญหน้ากับมังกรหลับ อัครมหาเสนาบดีขงเบ้งแห่งจกก๊ก ในการศึกครั้งนั้น ขงเบ้งกรีทัพบุกภาคเหนือครั้งแรก และเกียงอุยคือหนึ่งในมันสมองของฝ่ายวุยก๊ก ที่อ่านกลยุทธ์ของขงเบ้งได้ทะลุปรุโปร่ง เขาสามารถวางแผนซ้อนกล แก้เกมของขงเบ้งได้อย่างน่าทึ่ง จนขงเบ้งถึงกับเอ่ยปากชื่นชมว่า ฉานปุดฉือตี้ จิ้งโยรู้ฉายเหรินชัย คาดไม่ถึงว่าสถานที่แห่งนี้จะมีผู้มีความสามารถถึงเพียงนี้ ขงเบ้ง ผู้โหยหาคนรุ่นใหม่ที่จะมาสืบทอดเจตนารมณ์ของตนมาตลอดชีวิต เมื่อได้พบกับเพชรเม็ดงามอย่างเกียงอุย เขาก็ปรารถนาจะได้ตัวเกียงอุยมาอยู่ข้างกายให้จงได้ จึงได้วางแผนการอันแยบยลใช้กลลวงให้เจ้าเมืองเทียนสุยและม่าทัพของวุยก๊กเกิดความระแวงในตัวเกียงอุย บีบให้เขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีบ้านแต่กลับไม่ได้ ณ คืนอันมืดมิดคืนหนึ่ง เกียงอุยผู้พ่ายแพ้ต่อกลอุบาย ถูกทอดทิ้งจากนายของตน ยืนอยู่หน้าค่ายของขงเบ้งด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน และที่นั่นเองที่ขงเบ้งได้ลงจากรถเข็นของตน เดินเข้ามาจับมือของเกียงอุยด้วยตนเอง พร้อมกล่าววาจาที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กหนุ่มผู้นี้ไปตลอดกาล ขงเบ้งไม่ได้ปฏิบัติต่อเขาในฐานะเชลย แต่ให้เกียรติเขาในฐานะผู้มีความสามารถที่ตนตามหามานาน วินาทีนั้นเอง หัวใจของเกียงอุยก็ถูกหลอมรวมเข้ากับอุดมการณ์ของขงเบ้งโดยสมบูรณ์ เขามองเห็นแสงสว่าง มองเห็นความฝันในการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นอันยิ่งใหญ่ ผ่านแววตาของบุรุษชราที่นั่งอยู่บนรถเข็นผู้นี้ เขาคุกเข่าลง และอุทิศทั้งชีวิต สติปัญญา และลมหายใจ ให้กับจกก๊ก อาณาจักรของศัตรูที่เพิ่งเอาชนะเขามา ขงเบ้งได้พบผู้สืบทอด และเกียงอุยก็ได้พบความหมายของชีวิต แต่หารู้ไม่ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของภาระอันหนักอึ้งที่จะตามหลอกหลอนเขาไปจนวาระสุดท้าย เรื่องราวบทที่หนึ่ง แบกรับภูผาใต้แสงดาวที่กำลังดับสูญ ภายใต้ร่มเงาของขงเบ้ง เกียงอุยได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตำราพิชัยสงคราม กลยุทธ์การเดินทัพ การบริหารจัดการ เขาเปรียบเสมือนฟองน้ำที่ดูดซับทุกหยาดหยดแห่งปัญญาจากมังกรหลับ เขากลายเป็นศิษย์เอก เป็นความหวัง เป็นอนาคตของจกก๊กที่กำลังริบหรี่ แต่แล้ววันที่โหดร้ายที่สุดก็เดินทางมาถึง ณ ทุ่งราบอู่จ้าง ดวงดาวที่เคยส่องสว่างที่สุดบนฟากฟ้าแห่งจกก๊กกำลังจะดับแสงลง ขงเบ้งในวาระสุดท้ายได้เรียกเกียงอุยเข้าไปพบเป็นคนสุดท้าย เขามอบตำราพิชัยสงครามทั้งหมดที่เขาทั้งชีวิตได้รวบรวมและเขียนขึ้นมา พร้อมกับคำพูดสุดท้ายที่เปรียบเสมือนตราประทับแห่งโชคชะตา เราฝากความหวังในการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นและพิชิตภาคเหนือไว้กับเจ้า จงอย่าทำให้เราผิดหวัง ลมหายใจสุดท้ายของขงเบ้ง คือจุดเริ่มต้นของภาระที่เกียงอุยต้องแบกรับไปตลอดชีวิต มันไม่ใช่แค่คำสั่ง แต่มันคือคำมั่นสัญญาที่เขามีต่อบุรุษผู้เป็นดั่งอาจารย์และบิดา หลังจากสิ้นขงเบ้ง สถานการณ์ภายในจกก๊กก็เปลี่ยนไป เหล่าขุนนางส่วนใหญ่นำโดยเจียวอ้วนและบิฮุย ต่างมองเห็นความเป็นจริงว่าจกก๊กนั้นเปรียบเสมือนคนป่วยที่ต้องการเวลาพักฟื้น ทรัพยากรของแคว้นนั้นน้อยนิด กำลังคนก็ร่อยหรอ การบุกภาคเหนืออย่างต่อเนื่องในสมัยขงเบ้งนั้น ได้สร้างภาระให้กับแผ่นดินจนแทบจะรับไม่ไหว นโยบายของพวกเขาจึงเน้นไปที่การตั้งรับและพัฒนาภายใน เพื่อรอคอยโอกาสที่เหมาะสม แต่สำหรับเกียงอุย การหยุดนิ่งคือความตาย การรอคอยคือการทรยศต่อคำมั่นสัญญา เขามองว่าการตั้งรับคือการรอวันให้วุยก๊กที่แข็งแกร่งกว่านับสิบเท่ากลืนกินอย่างช้าๆ หนทางเดียวที่รอดคือการรุกเท่านั้น ความคิดที่แตกต่างนี้ได้สร้างรอยร้าวที่มองไม่เห็นขึ้นในราชสำนัก ในช่วงที่เจียวอ้วนและบิฮุยยังมีอำนาจอยู่ เกียงอุยก็ทำได้เพียงสั่งสมกำลังพล และฝึกฝนกองทัพอยู่ชายแดน ความกระหายที่จะสานต่อเจตนารมณ์ของขงเบ้งนั้นคุกรุ่นอยู่ในใจของเขาตลอดเวลา ดั่งไฟที่รอวันโหมกระพือ และเมื่อขุนนางเฒ่าผู้ยึดมั่นในนโยบายตั้งรับได้สิ้นอายุขัยไป อำนาจทางการทหารทั้งหมดก็ตกมาอยู่ในมือของเกียงอุย บัดนี้ไม่มีใครจะมาหยุดยั้งเขาได้อีกแล้ว ภูผาลูกนั้นเขาตัดสินใจแล้วว่าจะแบกมันขึ้นบ่า และจะเดินหน้าต่อไป แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะมีเพียงขวากหนามก็ตาม เรื่องราวบทที่สอง คลื่นที่ไม่ยอมหยุดซัด สาดหน้าผาทางทิศเหนือ และแล้วม่านแห่งการศึกที่ยาวนานและบ้าทั่งที่สุดในยุคปลายของสามก๊กก็เปิดฉากขึ้น เกียงอุยในฐานะแม่ทัพใหญ่แห่งจ๊กก๊กได้เปิดฉากการบุกภาคเหนือระลอกแล้วระลอกเล่า รวมทั้งสิ้นถึง เก้า ครั้ง ในช่วงแรกการบุกของเขาประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ด้วยสติปัญญาและกลยุทธ์ที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากขงเบ้ง เขาสามารถเอาชนะแม่ทัพของวุยก๊กได้หลายต่อหลายครั้ง ยึดหัวเมืองได้บ้าง สังขารขุนพลฝ่ายตรงข้ามได้บ้าง ชัยชนะเหล่านี้เปรียบเสมือนน้ำมันที่ราดรดลงบนกองไฟแห่งความหวังของเขา มันทำให้เขาเชื่อมั่นว่าหนทางที่เขาเลือกนั้นถูกต้อง แต่ชัยชนะในสนามรบต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่มหาศาล ทุกครั้งที่เขายกทัพ เสบียงคลัง ทรัพยากร และชีวิตของทหารแห่งโจ๊กก๊กก็ถูกเผาผลาญไปอย่างมหาศาล แผ่นดินเสฉวนที่เคยอุดมสมบูรณ์ เริ่มส่งเสียงครวญคราง ภายใต้น้ำหนักของสงครามที่ไม่รู้จักจบสิ้น เกียงอุย ผู้มองเห็นแต่ภาพของชัยชนะที่ปลายทาง อาจจะหลงลืมไปว่า สงครามไม่ได้ตัดสินกันแค่ในสนามรบ แต่ตัดสินกันที่พลังสำรองและกำลังบำรุง ซึ่งโจ๊กก๊กนั้นเทียบไม่ได้เลยกับวุยก๊ก เขาเปรียบเสมือนนักมวยรุ่นเล็กที่พยายามออกหมัดรัวใส่ยักษ์ใหญ่ แม้จะชกเข้าเป้าบ้าง แต่ทุกหมัดที่ออกไปก็คือการสูญเสียพลังงานของตัวเอง ขณะที่ยักษ์ใหญ่นั้นแทบจะไม่สะเทือน ในเมืองหลวงเฉิงตู สถานการณ์ก็เลวร้ายลงทุกขณะ ฮองเตเล่าเซียนที่อ่อนแอ ก็ตกอยู่ใต้อำนาจของขันทีชั่ว หุยโฮ หุยโฮมองว่าสงครามของเกียงอุย คือการผลาญงบประมาณ และเป็นภัยต่ออำนาจของตน จึงได้เริ่มกระบวนการบ่อนทำลายเกียงอุยจากภายใน เขากระซิบใส่หูเล่าเซียนทุกวันว่าเกียงอุยกำลังจะก่อกบฏ สร้างข่าวลือเพื่อทำลายชื่อเสียง และขัดขวางการส่งกำลังบำรุงไปสู่แนวหน้า เกียงอุยต้องต่อสู้ในสงครามสองด้าน ด้านหนึ่งคือศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างวุยก๊ก อีกด้านหนึ่งคือหนอนบ่อนไส้ที่คอยกัดกินอาณาจักรจากภายใน มีครั้งหนึ่งที่เขาได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ และกำลังจะรุกคืบต่อ แต่กลับถูกฮุยโฮทูลยุยงฮ่องเต้ ให้เรียกตัวกลับเมืองหลวงอย่างไม่มีเหตุผล ทำให้โอกาสทองที่จะพิชิตดินแดนของศัตรูต้องหลุดลอยไป เขากลับมาเมืองหลวงด้วยความเจ็บช้ำ เขาพยายามจะทูลขอให้ฮ่องเต้ประหารฮุยโฮ แต่เล่าเซียนกลับปกป้องฉันทีคนโปรด วินาทีนั้นเกียงอุยคงจะตระหนักได้ว่า ท้องฟ้าแห่งจกก๊กนั้น มันมืดมนเกินกว่าที่เขาจะกอบกู้ได้ด้วยตัวคนเดียว ความฝันของขงเบ้งมันช่างห่างไกลจากความเป็นจริงเหลือเกิน เพื่อรักษาชีวิตของตนเอง เขาจำต้องหลบเลี่ยงจากอำนาจมืดในเมืองหลวง และไปตั้งหลักอยู่ที่เมืองฮั่นจง ทำการตุนชิน หรือการทำนาเพื่อสะสมเสบียง รอคอยวันที่จะได้กลับมาอีกครั้ง แต่ในใจของเขาคงจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความสงสัย ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้น มันคือการสานต่อเจตนารมณ์ หรือเป็นเพียงการดันทุรังที่กำลังจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างกันแน่ เรื่องราวบทที่สาม ธนูดอกสุดท้ายในแหล่งที่แตกร้าว กาลเวลาไม่เคยรอใคร ในขณะที่จกโกะกำลังผุพังจากภายใน วุยก๊กภายใต้การนำของตระกูลสุมาก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง และในที่สุด สุมาเจียวก็ได้ตัดสินใจที่จะยุติปัญหากวนใจจากจกก๊กให้สิ้นซาก ทัพใหญ่มหึมาของวุยก๊กนำโดยสองแม่ทัพผู้เก่งกาจ จงหยและเตงงาย ได้กรีธาทัพเข้าสู่เสฉวน เกียงอุย ผู้มองเห็นภัยนี้มาโดยตลอด ได้ส่งสารเตือนไปยังเมืองหลวงนับครั้งไม่ถ้วน ขอให้ส่งทหารมาป้องกันด่านสำคัญ แต่คำเตือนของเขาก็ถูกฮุยโฮปิดบังไว้ จนกระทั่งทหารวุยก๊กมาประชิดชายแดนแล้ว ราชสำนักเฉิงตูจึงได้ตื่นจากภวังค์ เกียงอุยนำทัพจกก๊กที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด เข้าต่อสู้กับทัพของจงหยที่ด่านเกียมโกะอย่างสุดความสามารถ เขาใช้ชัยภูมิและความชำนาญในพื้นที่ต้านทานการบุกของทัพที่ใหญ่กว่าไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่สุดก็เกิดขึ้น เต็งงาย แม่ทัพผู้บ้าบิ่นของหวีก๊กได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขานำทหารจำนวนหนึ่ง เดินทางลัดเลาะผ่านเส้นทางภูเขาที่ทุรกันดารและไม่เคยใช้มาก่อน เป็นระยะทางกว่า เจ็ดร้อย ลี้ ข้ามผ่านหุบเหวและหน้าผา เพื่อที่จะทะลวงออกมายังใจกลางของเสฉวน เบื้องหลังแนวป้องกันของเกียงอุย มันคือการเดิมพันที่บ้าคลั่ง แต่มันกลับสำเร็จ เมื่อทัพของเต็งงายปรากฏตัวขึ้นที่ชานเมืองเฉิงตู ฮ่องเต้เล่าเซียนและเหล่าขุนนางก็ขวัญหนีดีฝ่อ แทนที่จะรวบรวมกำลังพลที่ยังพอมีหลงเหลืออยู่เพื่อต่อสู้ พวกเขากลับเลือกหนทางที่ง่ายที่สุด คือการยอมจำนน ข่าวการยอมจำนนของฮ่องเต้เดินทางมาถึงค่ายของเกียงอุยที่ยังคงต่อสู้อย่างถวายหัวอยู่ที่ด่านเกียมโกะ เมื่อได้ยินข่าวนั้นเหล่าทหารของเขาต่างร่ำไห้ บ้างก็เอาดาบฟันหินผาเพื่อระบายความแค้น ส่วนตัวเกียงอุยนั้นยืนนิ่งราวกับรูปสลัก ในใจของเขาคงจะแหลกสลายไม่มีชิ้นดี เขาต่อสู้มาทั้งชีวิตเพื่อใครกัน แต่อัจฉริยะย่อมไม่ยอมแพ้จนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะหมดสิ้น ในห้วงเวลาที่มืดมนที่สุดนั่นเอง แผนการสุดท้ายที่แยบยลและอันตรายที่สุดก็ได้ก่อตัวขึ้นในหัวของเกียงอุย เขาตัดสินใจแสร้งยอมจำนนต่อจงโฮย เขาใช้คารมและสติปัญญาของเขาเข้าไปตีสนิทกับจงโฮย แม่ทัพผู้มีความทะเยอทะยานและอิจฉาในความสำเร็จของเต็งงาย เกียงอุยได้ยุยงให้จงโฮยเห็นว่า บัดนี้เขามีอำนาจทหารทั้งหมดในเสฉวนอยู่ในมือ เหตุใดจึงต้องกลับไปอยู่ใต้อำนาจของสุมาเจียวอีก เขาวางแผนที่จะให้จงโฮยก่อกบฏ ตั้งตนเป็นใหญ่ในเสฉวน และเมื่อแผนสำเร็จ เขาก็จะหาทางสังหารจงโฮยทิ้งเสีย แล้วกอบกู้จกก๊กกลับคืนมา มันคือแผนซ้อนแผน คือละครฉากสุดท้ายที่เขาเดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่โชคชะตาก็ไม่ได้เข้าข้างเขาอีกต่อไป แผนการกบฏของจงโฮยรั่วไหล เหล่าทหารหวุยก๊กที่ไม่เห็นด้วยได้พากันลุกฮือขึ้นต่อต้าน เกิดการจลาจลนองเลือดขึ้นในพระราชวัง ท่ามกลางความโกลาหลนั้น เกียงอุยผู้บาดเจ็บจากการสู้รบ ได้ตะโกนก้องเป็นครั้งสุดท้ายว่า แผนการของข้าล้มเหลว นี้คงเป็นลิขิตจากสวรรค์ ก่อนที่จะเชือดคอตัวเองตาย เมื่อทหารวุยก๊กผ่าร่างของเขาออกดู ก็พบว่าถุงน้ำดีของเขานั้นมีขนาดใหญ่โตกว่าคนปกติหลายเท่า ซึ่งคนโบราณเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวที่เหนือมนุษย์ เกียงอุย บุตรกิเลนแห่งเสเหลียง ผู้สืบทอดของมังกรหลับ ได้จบชีวิตลงเช่นนี้เอง พร้อมกับความฝันในการฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นที่เขายึดมั่นมาตลอดทั้งชีวิต เรื่องราวบทที่สี่ เสียงสะท้อนในหุบเขาแห่งอาณาจักรที่ล่มสลาย เรื่องราวของเกียงอุยได้ปิดฉากลง ทิ้งไว้เพียงคำถามมากมายให้เราได้ขบคิด เราจะเรียกบุรุษผู้นี้ว่าอะไร วีรบุรุษผู้ภักดีจนตัวตาย หรือคนดื้อรั้นที่ปฏิเสธความจริงจนนำมาซึ่งหายนะ คำตอบนั้นอาจจะไม่มีผิดหรือถูก ความภักดีของเขาที่มีต่อคำมั่นสัญญาของขงเบ้งนั้น คือคุณธรรมที่น่าสรรเสริญ ความมุ่งมั่นที่ไม่เคยยอมแพ้ของเขา คือสิ่งที่น่าชื่นชม แต่ในขณะเดียวกัน การปฏิเสธที่จะมองความเป็นจริง การฝืนทำในสิ่งที่เกินกำลังของทรัพยากรและผู้คน ก็คือบทเรียนราคาแพงที่เขาและอาณาจักรจกก๊กต้องจ่ายด้วยการล่มสลาย เรื่องราวของเขาสะท้อนมาถึงชีวิตของเราในยุคปัจจุบันได้อย่างน่าประหลาดใจ หลายครั้งเราเริ่มต้นโปรเจกต์หรือธุรกิจด้วยความฝันและแรงปรารถนาอันยิ่งใหญ่ เราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ทำงานหามรุ่งหามค่ำ เพราะเราเชื่อมั่นในเป้าหมายที่อยู่ปลายทาง เหมือนกับที่เกียงอุยเชื่อมั่นในการบุกภาคเหนือ แต่เราเคยหยุดแล้วหันกลับมามองทรัพยากรที่เรามีอยู่จริงหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุน เวลา สุขภาพกาย สุขภาพใจ หรือกำลังของทีมงาน เรากำลังฝืนทำในสิ่งที่เกินกำลังของเราอยู่หรือเปล่า เรากำลังแบกรับความฝันที่มันหนักเกินกว่าที่บ่าของเราจะรับไหวหรือไม่ การมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่ดี มันทำให้ชีวิตมีความหมาย แต่ปัญญาที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่การไปให้ถึงเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การรู้จักประเมินสถานการณ์ด้วย การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรรุก และเมื่อไหร่ควรถอยเพื่อตั้งหลัก การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรทุ่มสุดตัว และเมื่อไหร่ควรพอแค่นี้เพื่อรักษาพลังเอาไว้ การรู้ว่าบางครั้ง การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ หรือแม้กระทั่งการยอมรับความพ่ายแพ้ชั่วคราว อาจจะเป็นหนทางที่ฉลาดกว่าการดันทุรังจนทุกอย่างพังทลายลง เส้นแบ่งระหว่างความมุ่งมั่นที่น่าชื่นชม กับความดื้อรั้นที่นำไปสู่หายนะนั้น บางและเบาเหลือเกิน มรดกของเกียงอุยที่ทิ้งไว้ให้เราอาจไม่ใช่เรื่องราวของชัยชนะ แต่เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งถึงการรู้จักประมาณตน และการเข้าใจในสัจธรรมที่ว่า บางครั้งการรักษาสิ่งที่มีอยู่ให้ดี ก็อาจจะสำคัญกว่าการไล่ตามสิ่งที่อยากจะมีก็เป็นได้